สวัสดีนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็เลยมาทำคลิป ต้นไม้รอบๆบ้าน ให้ชมกันนะครับ จะได้แก้ร้อนนะครับ ต้นนี้ก็คือต้น พิกุลนะครับ ปลูกมาได้ จะห้าปีแล้วครับ ยังไม่ออกดอกนะครับ อันนี้จะเป็นต้นพิกุล ส่วนที่เห็นเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับ นี่คือต้นลิ้นจี่ กำลัง กำลังติดดอกแล้วนะครับ นี่นี่นะครับ นี่คือต้นลิ้นจี่ เป็นต้นของ กิ่งตอนนะครับ ตอนกิ่งมา อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่ นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ต้นมะม่วงนะครับ เพาะด้วยเมล็ด ปีหน้าน่าจะออกลูกออกผลให้ให้กินกันแล้วนะครับ สำหรับมะม่วง ส่วนอันนี้ก็คือ หนามเยอะนะครับหนามเยอะดู หนามยาวมาก ครับ นี่คือส้มโอ แดงจักรพรรดิ ดูนะครับ ค่อนข้างจะสูงมากตอนนี้ นี่ส้มโอแดงจักรพรรดินะครับ ต้นนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณจะห้าปีแล้วนะครับสี่ปี ก็ยัง ยังไม่ออกลูกออกผลนะครับ คิดว่าน่าจะปีหน้านะครับ ต้นถัดไปนี้ก็ฝรั่งนะครับ ฝรั่งต้นนี้ได้กินแล้วครับ หวานนะครับดิชาชอบนะครับ สำหรับฝรั่งต้นนี้ รสชาติจะหวาน ส่วนอันนี้ก็คือลำไยนะครับ น่าจะ น่าจะใกล้ออกออกดอกแล้ว นะครับลำไยจะออกดอก ไล่หลังมะม่วงนะครับ หลังจากมะม่วงติดลูกได้สักพักหนึ่งนะครับลำไยก็จะ ติดลูกตามติดดอกติดติดลูกตาม ดูนะครับที่เห็นข้างบนเนี่ย นี่คือมะม่วงอกล่องนะครับ ดอกเยอะมาก เนี่ยมะม่วงอกล่อง ต้นนี้นะครับ เคยส่งไปให้ พี่ต้อมเรนโบว์กับพี่แอนนานะครับแฟนพี่ต้อม ชิมแล้วนะครับ นี่นะครับ ให้ชมใกล้ๆ ดอกมะม่วงอกล่อง ดอกเยอะ ถ้ามีมีลูกแล้วมีลูกแล้ว เห็นไหมครับ ดอกเยอะมาก โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง อกล่องที่ที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ สูงมาก ต้นนี้ก็เพาะจากเมล็ดนะครับมะม่วงอกล่องต้นนี้ ครับ นี่คืออยู่หน้าบ้านนะครับหน้าบริเวณบ้าน ต้นถัดมานี่ก็จะเป็น มะม่วงเขียวใหญ่ นะครับ ก็กำลังติดดอก ช่วงนี้มะม่วง ติดดอกออกผลกันนะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นต้น ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ต้นนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณเจ็ดปีนะครับ คาดว่าปีหน้าคงจะ มีลูกมีผลให้ได้กินกันนะครับ เพราะว่า ปีนี้ก็ค่อนข้างจะสูงมากแล้ว สูงเกือบเกือบสามเมตรได้ สำหรับลิ้นจี่นะครับ <coughs> มาดูต้นไม้แก้ร้อนกันนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ก็เลยถ่ายต้นไม้หน้าบ้านให้ชม อันนี้ก็น้อยนานะครับ เป็นน้อยนาไต้หวัน เคยออกลูกให้ ได้กินละสองครั้งนะครับแต่ว่าออกออกแล้วติด ไม่เยอะนะครับ ติดครั้งละลูกสองลูก ครับ อันนี้ก็ ลิ้นจี่เหมือนกันนะครับ นี่ก็มะม่วงอกล่อง หน้าบ้านจะ แวดล้อมไปด้วยต้นไม้นะครับ นี่ก็ น้อยหน่าอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นมะนาว นะครับ อันนี้จะเป็นมะนาว ครับ และด้านหน้าที่เห็นเนี่ยก็ลิ้นจี่ นะครับ ก็มีต้นมะม่วงคุมไว้ ครับ ไม้ผลกำลังออกดอกกันเยอะ อันนี้เฉพาะบริเวณส่วนที่อยู่ในบ้านนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็น ไม้ดอกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นไม้ดอก เดี๋ยวกำลังนึกอยู่ เอ๊ะ ดอกอะไร อ่า อันนี้กันเกา นึกตั้งนาน นี่นะครับ กันเกาเนี่ยเวลาออกดอก จะออกทั้งต้นเลยนะครับ หอม หอมมากๆสำหรับดอกกันเกานะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น มะยงชิดนะครับ มะยงชิดต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณสี่ปีกว่าๆนะครับ ก็ ก็เริ่มมีดอกแล้วปีนี้แต่ว่าออกมาเป็นปีแรกเนี่ยดอกก็จะหล่นหมดนะครับ นี่จะเป็นมะยงชิด ข้ามมานะครับ ฝั่งนี้ก็ต้นน้อยนาไต้หวันนะครับ อีกหนึ่งต้นครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือคูณนะครับ ดอกคูณ ดอกคูณสีชมพู เดี๋ยวอีกไม่นานจะได้เห็นดอกกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็ดอกพิกุล ที่บ้านนี้ปลูกดอกพิกุลไว้ทั้งหมดสามต้นนะครับ นี้ดอกพิกุล อ๋อแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่เห็นข้างหน้าเนี่ย อันนี้ลำดวนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ดอกลำดวน ส่วนอันนี้ไม่ใช่ดอกไม้นะครับ อันนี้ลูกหมี ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นตื่นแล้วครับ ป๊อปคอร์นขี้มูกไหล นี่ก็จะเป็นต้นฝรั่งนะครับ ให้ชมต้นไม้นะครับ แก้ร้อนกัน อันนี้ก็เป็นฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นมะยงชิดครับจะมีดอกอยู่ อ่านี่นะครับ แต่ว่าดอกจะหล่นหมดแล้ว เพราะว่าออกปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ถัดไปตรงขอบขอบรั้วนะก็เป็นลิ้นจี่นะครับ แล้วก็เป็นมะพร้าวนะครับ และอันนี้ก็เป็นดอกจาน หรือว่าดอกทองกวาว ทองทองกวาวนะครับ ถัดมาก็เป็นมะม่วงนะครับ รอบๆบ้านนะครับ จะมีต้นไม้เยอะ อันนี้ป๊อปคอร์นนะครับ อันนี้ป๊อปคอร์นเดินตาม ป๊อปคอร์นเนี่ยจะติดมากนะครับ คือเดินไปไหนก็จะเดินตาม ถ้าเกิดไม่นอนนะครับ นั่งอยู่ ป๊อปคอร์นก็จะไม่นอน ก็จะนั่งอยู่ จนกว่าจะนอนนะครับ เขาถึงจะนอน ยกเว้นเขาง่วงจริงๆเขาถึงจะยอมนอนตัวเดียวนะครับ ส่วนอันนี้หน้าบ้านนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ พาชมต้นไม้หน้าบ้านนะครับ จะได้ แก้ร้อนกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ